สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ อยู่กับน้องตั้นเนาะค่ะ ค่ะ วันนี้ก็น้องตั้นก็จะมาเสนอเมนูเนาะค่ะ อันนี้คือน้องตั้นนำไก่มาผัดนะคะ ว่าสิลาบไก่เนาะจ้ะเนาะ อันดับแรกก็หยอดน้ำมันลงนิดนึงนะคะ แล้วก็เอาหอมหัวแดงนะคะ หอมหัวแดงลงไปผัด ผัดให้หอมก่อนแล้วค่อยนำเนื้อไก่ เนื้อไก่กะเฮากะซอยฟักเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วคั้นด้วยน้ำมะนาวใส่เกลือนะคะ นี่แล้วเราก็นำมาผัดเลย ผัดหอมแดงหอมได้ที่แล้ว แล้วก็เอาเนื้อไก่ลงเนาะค่ะ แล้วก็ผัดผัดไปเรื่อยๆจนเนื้อไก่สุกเนาะ
ไปเรื่อยๆจนผัวมา
<laughs> นี่ค่ะ ระหว่างผัดเนาะ ระหว่างผัดก็ใส่
ทอดมาที
ผงชูรสเนาะ ผงชูรสแล้วก็
ลูกได้ก่อน
น้ำปูน้ำปลาแล้วก็เกลือเนาะค่ะ เกลือ นี่ค่ะ ผัดเนื้อไก่สุกแล้วก็เขาก็เอาเครื่องในลงเลย อันนี้น่าจะเครื่องในไก่เยอะกว่าเนื้อไก่ นี่ค่ะ ก็ผัดไปเรื่อยๆ เครื่องในจนเครื่องในสุกดีพุ่นน่ะเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมันเนาะจ้ะ นี่ค่ะ อันนี้นำมาผัดใส่หอมหัวแดงเพื่อความหอมเนาะค่ะ จะได้ความหอมจากหอมหัวแดงและตัดกลิ่นคาวของไก่ได้นะคะเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ส่วนน้ำซุปก็ต้มเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็คือปรุงเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ อย่างแซ่บค่ะ อย่างแซ่บ ใส่น้ำปลานิดนึง นี่ค่ะ เราก็จะผัดไปเรื่อยๆนะคะ ผัดไปเรื่อยๆจนสุกแล้วก็ได้กลิ่นหอมของหอมหัวแดงนะคะ ลาบไก่ค่ะ มื้อนี้ลาบไก่ ส่วนตรงนี้ก็พริกแห้งนะคะ กับหอมหัวแดง ทอดเตรียมไว้ได้ใส่ลาบไก่ไว้เรียบร้อยนะคะ นี่ แวะมาเด้อ แวะมากินข้าวแลงนำเดียวจ้า มื้อนี้ลาบไก่แซ่บๆค่ะ อันนี้คือลาบไก่บ้านเด้อค่ะเด้อ ลาบไก่บ้าน และแต่ว่าเครื่องในของไก่ ไก่พันธุ์เนาะ เพราะว่าจะเน้นเครื่องใน <laughs> เน้นเครื่องในเนาะค่ะ อันนี้ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ผัดไปเรื่อยๆจนหนังไก่เริ่มกรอบนะคะ แล้วก็พอนะคะ อันนี้สูตรของน้องตั้นก็จะใส่น้ำมันนิดนึง แล้วก็นำหอมหัวแดงลงไปผัดเนาะค่ะ ผัดให้หอมหัวแดงมีกลิ่นหอมๆก่อนนะคะ ได้กลิ่นของหอมหัวแดงหอมๆ แล้วก็เอาเนื้อไก่กับหนัง เอาหนังไก่ลงไปผัดก่อน แล้วก็เนื้อไก่ลงไปผัดเนาะค่ะ แล้วก็ตามด้วยเครื่องในค่ะ แล้วก็ปรุงเลย ใส่เกลือ รสดีนิดนึง ผงชูรสนะคะ น้ำปลา ปรุงใส่ตอนผัดเลย เพราะว่าจะได้เข้าเนื้อเข้าหนังกันดีเนาะค่ะ ส่วนน้ำซุปก็เสร็จแล้วนะคะ เหลือแค่โรยหอม นี่ค่ะ นี่ก็คือผัดเสร็จแล้วนะคะ ผัดเสร็จหอมเสร็จแล้วเรียบร้อย ตักน้ำซุปลงนิดนึง พอให้ได้น้ำจ้ำเนาะจ้ะเนาะ นี่ เดี๋ยวรอให้เย็นก่อนแล้วเราค่อยปรุงกันเนาะ นี่ค่ะ ก็ใส่พริกผงนะคะ พริกผงแล้วก็ข้าวคั่วลงไปเลยเนาะค่ะ ข้าวคั่ว เฮาคั่วเองมันจั่งหอมจั่งแซ่บเด้อจ้ะเด้อ แนะนำว่าให้คั่วเองเด้อจ้ะเด้อ นี่ แซ่บๆ นัวๆ เผ็ดเข้าไป นี่ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายใส่หอมลงไปเลยนะจ๊ะ ใส่หอมลงไปเลย นี่ค่ะ ลาบไก่ ลาบไก่บ้านแซ่บๆ ค่ะ แวะมาได้จ้า พิกัดบ้านผู้ช่วยธานีเด้อจ้าเด้อ แวะมานะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ลาบไก่แซ่บๆ นัวๆ ค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ว่างไปอย่างนี้ก็จะตกแต่
มาเด้อ มาเด้อ ได้เวลาแล้ว ได้เวลาแล้วจ้า แวะมาเด้อ แวะมาเด้อ ลาบไก่ อุ้ย ผักกะหลายแท้นะ
มา มา มา
มา มาค่ะ มา อุ้ย หมกหญ้านี่คือคักแท้นี่ อุ่นอุ้ยซุยหมดแล้วนะ
แต่ว่าสองบ้าน
นี่ค่ะ มานะจ้า มานะคะ มาเด้อ มาเด้อ คือทรงหนาวแท้ล่ะ
หนาว
หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด